สวัสดีครับ เอฟ ซี และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นงานของจิตอาสานะครับ ก็กำลังจะทำโต๊ะของคุณครูนะครับ โดยที่มีลิ้นชัก ก็เลยอ่ามาทำคลิปเกี่ยวกับการใส่ลิ้นชักนะครับ การทำเป็นระบบรางลูกล้อนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำงานก็จะง่ายกว่าระบบรางลูกปืนนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำงานกันเลยครับ อ่า อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ติดราง ตัวนี้ไว้กันที่ตัวตู้ก่อน โดยเรากำหนดลงมานะครับ จากข้างบนลงมา สิบสาม เซนนะครับ แล้วค่อยยิงราง วิธีใส่รางตัวนี้เข้ากับตัวตู้นะครับ ให้ล้ออยู่ด้านหน้าเรานะครับ นะครับ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็ยึดหัวท้ายไว้ก่อนนะครับ อันนี้ครับ หลักของมันก็คือ ตรงนี้ก็ต้องเป็นช่องที่ให้รางวิ่งเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับ วัดพื้นที่จากตัวกล่องก่อนนะครับ ตรงเนี้ยก็คือภายในนะครับ แล้วเราลดไปหนึ่งนิ้ว อันนี้เป็นสูตรเลยนะครับ วัดจากพื้นที่จริงก่อนแล้วลดไปหนึ่งนิ้วตัวที่เป็นความสูงของตัวกล่องลิ้นชัก เราก็จะเหลือแค่สิบเซนนะครับ ก็คือลดไปสามเซน ไม้พื้นลิ้นชักก็ขนาดนี้นะครับ ก็คือลดจากตัวกล่องไปหนึ่งนิ้วแล้วนะครับ ได้ขนาดนี้ ส่วนความลึกเนี่ยเราก็ทาบจากตัวรางเราเลย นะครับ ว่าราง รางลิ้นชักลึกเท่าไหร่เราก็ทาบไปเลย นะครับ ความลึกก็คือเข้ากับตัวรางลิ้นชัก ส่วนความกว้างลดจากตัวกล่องไปหนึ่งนิ้ว เราก็จะได้ชิ้นนี้ เสร็จแล้วเราก็มายิงด้านข้างก่อนนะครับ ปูใส่ เราต้องให้เสมอให้เป๊ะเลยนะครับ อย่าให้เลย อย่าให้ยุบเข้าไป ใช้แม็กคู่ยิงแล้วก็แม็กเดี่ยวช่วยด้วย แม็กคู่ก็จะช่วยในเรื่องของการค้ำไม้ไว้นะครับ แต่ว่าขามจะสั้น แล้วเราก็ใช้แม็กเดี่ยวเบอร์ยี่สิบยิงซ้ำไปด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะยิงท้ายลิ้นชักนะครับ ต่อไปเราจะใส่ชิ้นหน้านะครับ ชิ้นหน้าความสูงก็ให้เตี้ยกว่าชิ้นด้านข้างนะครับ หนึ่งในสามก็ได้นะครับ เราก็จะได้กล่องแบบนี้นะครับพร้อมที่จะไปติดตั้งราง ครับ เพราะฉะนั้นการติดตั้งรางนะครับ ต้องให้ล้อนะครับ ไปอยู่ด้านท้ายนะครับล้อนี้จะอยู่ด้านท้าย ล้อจะอยู่ด้านท้ายแบบนี้นะครับ ยึดน็อตก็คือยึดจากด้านบนลงไปนะครับ ด้านข้างอย่าไปยึดเดี๋ยวมันจะ เวลาลูดเวลาดึงเข้าดึงออกมันจะติด ก็ตะแคงใส่เพราะฉะนั้นข้างบนจะเหลือไว้สองเซนนะครับมันจะได้แบบให้ตะแคงขึ้นไปได้ อ่าอันนี้รางระบบลูกล้อก็ถ้าดึงออกมันจะมีเสียงดังกุ๊กกักกุ๊กกักหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นระบบของมันเองนะครับ เวลาใส่เราก็เอียงเอียงหน่อยแบบนี้นะครับให้ล้อเข้าไปก่อน อันนี้ก็เดี๋ยวก็ไปประกอบเข้ากับตัวส่วนที่จะเป็นโต๊ะครูนะครับอันนี้จะอยู่ด้านขวาของโต๊ะครู อันนี้ก็ใช้ ใช้เป็นลิ้นชักแบบลูกล้อธรรมดาครับ เพราะว่าเป็นงานทำบริจาคฟรีนะครับ